เออแต่สามตัวที่สามตัวแล้วไหนบอกตัว
เอาเย็นนี้ไปกินข้าวที่ไหน
อ่าเดี๋ยว
ถ้าไปส่งให้ใช่ไหม
คือนาเจดีกว่า
อ่า
อ่ากินกินกินอ่า ทุ่มนึงได้ไหมทุ่มนึงทุ่มนึงทุ่มนึง อะไรเอาเอาไปหกโมงครึ่งเอาไปหกโมงครึ่งแต่แล้วเรากินทุ่มนึง เอาเอากั้งไปอะไร
เอาคือกั้งทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียมแล้วก็เอาเอาเอากั้งทอดกระเทียมเอาเอากั้งสองตัวทำวาซาบิ แล้วที่เหลือทอดกระเทียม แล้วก็กุ้ง ทำวาซาบิ
เอาสองตัวแล้ว
เออ นะ
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวออก
เขาเราให้บอกไปกั้งเนี่ยนะทอดวาซาบิ สองตัว แล้วที่เหลือทอดกระเทียม กั้งนะกั้งเนี่ย เออ
โอ้โทษทีครับลืมเลย เดี๋ยวมาดูกั้ง โอ้ นี่ เป็นๆเลยนะ
มาแล้วพวกผมมันกินกันอย่างเดียว
อันนี้ เอ่อ
อ๋อนี่ปุ๊บมันก็ยิงตรงนี้เลย
ฮะ
เข้าเลย
กั้งครับกั้งโอ้สุดยอดเลย นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของเมืองมะริดนะครับสุดยอดกั้งตั๊กแตนนะฮะ
เขาแล้วมาเลยเนี่ยนะ
ตอน อู้อะไรอ่ะ โอ้ปลาเก๋าสั่งด้วยครับ
นะปลาเก๋าด้วยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ของใคร ปลาเก๋า
แล้วเย็นนี้เรามีอะไรเลี้ยงอ่ะ
อ๋อมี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 ครับมีเยอะครับอุ้ยอะไรตัวดำปีเลยมีครับมี
มีอาหารทะเลด้วยใช่ไหม
ตัวอะไรเอ่ย
แล้วก็ต้องทอนให้เราเท่าไหร่ นี่เหรอ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ทอนน้อย
ปลาเก๋าเหรอปลาเก๋า
บอกแล้วทอนทอนน้อยยังไงให้เยอะ
โอ้
โอ้ให้ขึ้นเยอะ
จับได้ไหม จับได้ไหมจับ จับโชว์อยู่ อุ้ยเป็นๆเลยปลาเก๋านี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ไอ้เบี้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวเบี้ย
จับโชว์หน่อยดิจับโชว์หน่อย เคยเห็นไหมครับกับเก๋าเก๋าสีนี้
เราถึงนี่เนี่ย
โอ้ยเคยเห็นไหมเก๋าสีนี้
อืม
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วแม่ตัวเดียวกับพอต้องสองตัว
ไม่รู้ใครไม่
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
อ๋อใช่ของเรา
อุ้ย
เนี่ย
ปลาเก๋าดำยุงนี่เหรอ มีเหรอ
เยอะ
โอ้ย นี่ครับที่นี่มีแต่ของสดๆนะฮะ ขออนุญาตถ่ายคลิปยาวนะครับ จับให้ดูหน่อยได้ไหมจับจับโชว์หน่อย ได้ จับเลยนี่ตัวเนี้ยไม่เป็นไรบอกให้จับโชว์หน่อย เฮ้ย จับโชว์หน่อยโชว์หน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้ไหนเยอะเลย
ได้ไหม เก๋าดำ
อ๋อปลาใช่ไหม เดี๋ยวเข้าปลาใช่ไหมอ่าเอาไว้เอา
เดี๋ยวให้จับโชว์จะถ่ายรูปอ่ะใครจะถ่ายรูปนะครับเชิญ
ปลาอะไรปลาเก๋าดำเหรอ
เก๋าดำนี่เพิ่งเห็นเนี่ย เก๋าดำ
จับไปดิ
ให้น้องเขาน้องเขาจับ โอเคไหม ไม่อันนี้อันนี้ของใครไม่รู้ นี่ไม่รู้ของใคร
สองตัวใช่ไหม
ของเฮียเขา
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ของเรา ของคนนี้
อ๋อเนี่ยอ้วนเหรอ
มาเลย
อ๋ออู้ไปเชอู้ยาวเหรอบัว
เขาว่า
อู้ไปเต้า
เฮ้ย
ไม่อันนี้เขาเป็นเจ้าของเขาจะจับกินเอง
อ๋อจะกินเอง
เขาเป็นเจ้าของ
อ๋อตรงนู้นมี
โอเคโอเค
ในไทยเท่าไหร่โลละ
โลละสองหมื่นสองพันจ้า
สองหมื่นสอง อ๋อเดี๋ยวนะมาดูโอ้เยอะแยะเลยตรงนี้ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนะครับ นี่ครับโอ้หลบอยู่นี่เองปลาเก๋าดำ โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับดูครับ สุดยอดอลังการ นี่ครับมาดูทางนี้ทางนี้เพียบเลยปลาเก๋าดำนี่ตัวเป็นเลย มาดูอ่ะป๋ามาดูอ่ะ โอ้ เยอะหมดเลย ปลาเก๋าดำ ปลาเก๋าดำนะฮะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับปลาเก๋าชนิดนี้ฮะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับผมเจอที่เมืองมะริดนะครับ อยู่ตรง บ่อพักกุ้งล็อบสเตอร์นะฮะแล้วก็ บ่อกั้ง
เขาเก็บไว้ที่ร้าน
โอเค
แล้วจะบอกชื่อใคร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไป
เอาไปเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเราเราต้องไปที่นั่นไปไปบอกร้านเขาว่าให้ทำอะไรทำอะไรเงี้ย
คนพึ่งเหรอ
อ่าเราต้องไปด้วย
อ๋อ งั้นเอาของที่เอาไปเลยหรือว่าไว้นี่ก่อน
ค่อยค่อยเอาไป
ไว้ไว้มาเอาเหรอ
อ่า มันจะสดกว่าใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออเอาไว้นี่ก่อนแต่ว่าจำตัวเดิมได้ไหมต้องขังเอาไว้ให้เราเอาตัวเดิมนะ
อ่าได้
อ่า ได้ เอาตัวเดิมนะ เดี๋ยวกลับมาเอาได้อ่ากลับมาเอาดีกว่า โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
พี่พี่เขาบอกว่าทำไมไม่ให้ทำกับข้าวก่อนเราเอากั้งไปให้ที่ร้านแล้วก็จะมากินตอนไหนตอนไหนงั้นเอาใส่ของถุงให้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องรอนาน
ต้องทำสดๆต้องทำสดๆ โอเคนะครับสวัสดีครับ